หนึ่งเก้าหนึ่ง สองจะมีการต่อสัญญาณรถเช่านะครับจากรถน้ำมันเป็นรถไฟฟ้าซึ่งอันนี้เป็นโครงการของพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลที่มีการแก้ไขจากรถน้ำมันเป็นรถไฟฟ้าและราคาถูกกว่าราคาถูกกว่าดีกว่ายี่ห้อดีกว่าแต่เมื่อคุณเมื่อพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลถูกคำสั่งไปอยู่สำนักนายกนะครับแล้วก็นะครับไม่รู้จะได้กลับวันไหนคุณกีรบ บรรเพชรครับ คุณก็อย่าไปแก้ไขสัญญาที่มีการนะครับเสนอนะครับเป็นสัญญาไว้แล้วที่เปลี่ยนจากรถน้ำมันเป็นรถไฟฟ้าราคาถูกกว่านะครับไม่ใช่คุณแก้สัญญาเพื่อให้นรตสี่สองเนี่ยได้งานประมูลที่เป็นคนของเจ้านายคุณได้งานไปอีกนะครับประเด็นที่สามต่อมาพี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่าจะมีโครงการซื้อไบโอเมตริกอีกนะครับนะครับนะเนื่องจากว่าอีกสองปีข้างหน้าไบโอเมตริกนะครับจะไม่สามารถรองรับพี่น้อง ประชาชนคนต่างประเทศที่เดินทางเข้ามายังประเทศไทยจะทำให้ระบบไบโอเมตริกที่อีกสองปีข้างหน้าเนี่ยจะเกิดการล่มสลายของระบบนะครับดังนั้นจึงมีโครงการที่จะมีการจัดซื้อจัดจ้างระบบไบโอเมตริกรุ่นใหม่แบบใหม่ที่ทำให้นะครับดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็แม่นยำกว่าเดิมและทำให้รองรับกับพี่น้องที่เดินทางมาจากต่างประเทศได้อย่างเพียงพอนะเพราะที่ผ่านมาไบโอเมตริกของเดิม memory มันน้อยนะครับไม่สามารถรองรับนะครับ คนต่างประเทศที่เดินทางเข้ามาไทยได้อย่าง อุ่นหนาฝาคั่งนะครับดังนั้นจึงมีโครงการที่จะมีการซื้อไบโอเมตริกนะซึ่งมูลค่ามหาศาลพี่น้องประชาชนครับ เท่านั้นยังไม่พอยังมีการจัดซื้อจัดจ้างมีการประมูลอาคารนะครับต่างๆนานาอีกมากมายซึ่ง ผมไม่ต้องพูดครับว่าผูกขาดโดยนรตสี่สองมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยกี่ปอก็ไม่รู้นะตั้งแต่อดีตผบตรที่ผ่านมาหลายรุ่นนะครับนรตสี่สองคนนี้นะครับนะจากนายตำรวจเดี๋ยวนี้กลายเป็นเจ้าสัวมีเงินนับหมื่นล้านบาทนะครับนะก็เป็นนรตรุ่นสี่สองที่ผูกขาดนะครับสามารถจัดหางบประมาณจัดงบประมาณมาลงที่สนชได้โดยที่นะครับเป็นผู้ได้งานประมูลไปเกือบทั้งสิ้นนะครับโดยมีคู่แข่งคือบอยสกายที่ได้งานประมูลของนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยสมัยที่มีใครบางคนเรื่องอำนาจแล้วก็มีใครบางคนที่นะครับเป็นใหญ่ในรัฐบาลนะครับนะอันนี้นะครับถึงแบ่งส่วนสัตว์มาจากนรตสี่สองได้นะครับโดยบอยสกายนะก็ยังบอกพี่น้องประชาชนข้าราชการตำรวจทั่วประเทศว่าเจ้าอย่าหวังเลยว่า ผบตรคนใหม่ มาแบบไหนก็เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าหนึ่ง เขาไม่ได้ยึดหลักมนุษยธรรมเขาไม่ได้ยึดหลักของการบริหารราชการแผ่นดินเขาไม่ได้ยึดหลักการบริหารราชการของตำรวจเขาไม่ได้คิดที่จะหางบประมาณมาให้กับพี่น้องข้าราชการตำรวจทั่วประเทศนะครับเขาไม่ได้คิดที่ว่าจะทำอย่างไรก็ได้ให้กับพี่น้องประชาชนข้าราชการตำรวจทั่วประเทศมีหนึ่งนะมีสวัสดิการที่ดีขึ้นสองมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นสามมีงบประมาณค่าน้ำมันอย่างเพียงพอกับจะไปซื้อรถ มอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่อ้างว่าเครื่องยนต์ลดขนาดลงแต่ลดน้ำมันลงได้นะครับจำนวนหนึ่งพันแปดร้อยล้านบาทพี่น้องประชาชนคนให้แต่น้ำมันเขาไม่เคยพูดถึงแล้วว่าทำอย่างไรให้โรงพักนะครับมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันได้น้ำมันยี่สิบลิตรต่อคันต่อเดือน รถกระบะของตำรวจนะครับ เจ็ดพัน บาทต่อคันต่อเดือน นะครับสายตรวจอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าจากห้าจุดปัจจุบันเหลือสองจุดทั่วประเทศหรือสามจุดเต็มที่นะครับเพราะว่าหนึ่งไม่มีตังค์เติมน้ำมันรถสองไม่มีบุคลากรที่ลงมาทำงานสามไม่มีผู้ช่วยพนักงานสอบสวนสี่เครื่องมือเครื่องใช้ของพนักงานสอบสวนต้องซื้อเองห้านะครับไม่สามารถมีเงินในระบบที่นำจากราชการมาใช้ในกองทุนสนับสนุนในการดำเนินการสืบสวนสอบสวนเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่นะครับไม่เคยคิดอยู่ในหัวสมองของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับนะประเด็นต่อมา พี่น้องประชาชนประเทศมีแต่การสั่งสั่งด้วยปากเปล่านะครับแล้วก็ไม่มีการ ไม่มีการโอนเงินให้นะครับวันนี้มันต้องจับนกเอี้ยงวันนี้มันต้องจับนกหัวจุกวันนี้มันต้องจับปืนวันนี้มันต้องจับผู้ค้ารายย่อยวันนี้มันต้องจับอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ละคนสั่งมาจากตลโดยที่ไม่มีการเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ต้องต้องเบิกเงินเท่าไหร่ต้องใช้เงินเท่าไหร่ไม่เคยถามลูกน้องสักคำสุดท้ายลูกน้องทำไมครับลูกน้องต้องไปตีไก่ถูกจับได้นะครับต้องออกราชการไม่รู้กี่โรงพักนะครับทุกวันนี้เนี่ยนะครับตำรวจนะแทบจะพูดง่ายว่าอยากจะลาออกจากตำรวจทั่วประเทศทุกคนแหละครับแต่ที่เขาลาออกไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับพี่น้องประชาชนครับเพราะว่าเขาเป็นหนี้สหกรณ์ ไปกู้เงินสหกรณ์ตำรวจ ดอกเบี้ยแพงครับข้าราชการตำรวจเพราะอะไรเพราะว่านายพลทั้งหลายแหล่ที่ได้จากการทุจริตฉ้อฉลบางคนเอาเงินไปฝากสหกรณ์ตำรวจฝากสหกรณ์ออมทรัพย์ทางหลวงฝากสหกรณ์ตำรวจทั่วประเทศแล้วคนที่ฝากใครครับนายพลครับ พวกตำรวจชั้นผู้น้อยกู้เงินสหกรณ์ต้องมีคนค้ำสุดท้ายเป็นหนี้สหกรณ์กันบานเบิกเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งจะลาออกจากตำรวจก็ไม่ได้เพราะค้ำคนอื่นไม่อยู่หรือคนอื่นค้ำไม่อยู่ต้องทนอยู่ครับไม่ได้อยู่ทนต้องทนอยู่นะเพราะถ้าลาออกไม่มีเงินจะไปจ่ายเงินสหกรณ์นะครับเพราะดอกเบี้ยสหกรณ์มันแพงไม่เคยมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับดูแลเรื่องของดอกเบี้ยเงินสหกรณ์ซึ่งนะครับถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่แพงที่สุดในประเทศไทยที่มีการขูดรีดเอาเปรียบนะครับตำรวจ ชั้นผู้น้อยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะนายพลเป็นคนฝากเงินเยอะประธานสหกรณ์ตำรวจก็เป็นนายพล แล้วนายพลเนี่ยสมมติดอกเบี้ยนะครับนะสักสี่บาทพอนะแล้วบางคนฝากสามร้อยล้านอย่างเงี้ย ดอกเบี้ยปีเท่าไหร่ครับลองคิดเอาแล้วกันนะดอกเบี้ยปีกี่ล้านครับสิบกว่าล้านพี่น้องประชาชนสหกรณ์ตำรวจนายพลตำรวจได้เงินนะจากดอกเบี้ยตำรวจเนี่ยสบายแต่ลูกน้องครับต้องกู้ครับนะเงินงบประมาณแผ่นดินก็ไม่มีให้ทำงานก็ต้องใช้ไงครับใช้เงินนอกระบบตำรวจบอกว่าไม่ได้ ซื้อตัวอย่างนะครับแล้วก็เข้ามาดำเนินการตามกฎหมายอีกนะครับจำนวนมากผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ต้นทุนของอาหารเสริมพวกนี้นะครับจะไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาทต่อกล่องนะครับต่อกล่องนะซึ่งเวลาขายเนี่ยขายอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยเก้าสิบก็จะกำไรประมาณร้อยกว่าบาทนะครับก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกล่องถ้าคุณขายร้อยล้านกล่องนะครับซึ่งมีการโฆษณาแล้วว่าล้านกล่องถ้าล้านกล่องขายกำไรกับกล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็จะได้กำไรหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทแต่สิ่งที่คุณโฆษณาเนี่ยนะครับผู้บริโภคซื้อไปนะครับมันไม่สามารถลดน้ำหนักได้จริงนะครับมันไม่สามารถลดพุงได้จริงนะครับตามที่มีการโฆษณาโอ้อวดนะครับซึ่งเราบอกได้เลยว่าทุกขั้นตอนเราเก็บข้อมูลไว้นะครับเป็นระยะเวลาเป็นเดือนก่อนที่เราจะมีการนะครับเปิดปฏิบัติการนะครับในการกวาดล้างนะครับสินค้าอาหารเสริมที่ผ่านอย.โดยเฉพาะทางอย.เนี่ยน่าตำหนิเป็นอย่างมากที่มีการปล่อยให้มีการโฆษณาโอ้อวดเต็มพื้นที่ของนะครับ Facebook หรือ YouTube หรือ TikTok โดยที่ทางอย.นะครับละเลยเพิกเฉยนะครับไม่สนใจที่จะมีการปราบปรามอย่างจริงจังปล่อยให้มีกระบวนการเหล่านี้นะครับนำมาโฆษณาโอ้อวดในการ โอ้อวดในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนซึ่งจริงๆแล้ว มันจะมีความผิดอีกข้อหาหนึ่งคืออาจจะเข้าข่ายข้อหาฉ้อโกงประชาชนซึ่งตัวอย่างที่เรานำไปตรวจสอบหากพบว่าไม่เป็นความจริงดังที่คำโฆษณาเมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าอาจสิ่งที่โฆษณาในผลิตภัณฑ์ว่านะครับมีส่วนผสมอะไรบ้างแล้วพอตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่พบว่ามันสามารถ นะครับลดน้ำหนักได้จริงนะก็จะเป็นการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นเท็จไม่พอยังเป็นการฉ้อโกงประชาชนอีกด้วยเนื่องจากว่ามีการโฆษณาทางนะครับ Facebook สาธารณะนะครับนะอันนี้ต้องบอกเลยว่าเราจะมีการดำเนินการจากน้อยไปหามากนะครับก็เริ่มแต่ตั้งแต่คุณไม่ขออนุญาตโฆษณาสองคุณโฆษณาโอ้อวดเกินความเป็นจริงตามพรบอาหารสองห้าสองสองต่อมาเราก็จะมีการดำเนินการ ตามข้อหาพรบคอมพิวเตอร์นะครับตามมาตราสิบสี่ซึ่ง นะครับอันข้อหาเนี่ยนะเป็นข้อหาที่เจ้าพนักงานของรัฐนะครับเป็นผู้เสียหายนะซึ่งผมเลยต้องไปร้องกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ในวันพรุ่งนี้ตอนเวลาบ่ายสองโมงนะครับนะซึ่ง หลังจากที่มีการส่งตัวอย่างไปตรวจสอบที่ปคบแล้วกับศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ ซึ่งจริงในขณะนี้เราได้มีการส่งตัวอย่างนะครับเราทราบว่ามีการส่งตัวอย่างเนี่ยไปที่นะบริษัทเอกชนในการตรวจสอบนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของพวกดาราทั้งหลายแหล่นะครับนะแล้วก็ผลก็ออกมาแล้วว่าไม่สามารถนะครับลดน้ำหนักได้จริงนะต้องบอกเลยว่าไม่สามารถลดน้ำหนักได้จริงมีการไปตรวจสอบที่นะครับหน่วยงานของเอกชนแล้วนะครับว่าสรรพคุณของอาหารเสริมที่มีการโฆษณาโอ้อวดว่าสามารถลดน้ำหนักได้นะครับ สองเดือนสิบห้าโลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถลดพุงได้นะครับเราต้องบอกเลยว่า เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงเราจึงกล้าไปดำเนินคดีในข้อหาความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์อีกข้อหาหนึ่งนะครับมาตรการสุดท้ายนะครับถ้าผลออกมาเป็นทางการจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วก็นะครับพบสารต้องห้ามก็ดีหรือนะครับ ไม่เป็นดั่งคำโฆษณาก็ดีเราก็จะมีการดำเนินคดีอาญาต่อในข้อหาฉ้อโกงประชาชนโดยร่วมกันนะครับร่วมกันฉ้อโกงประชาชนดังนั้นเนี่ยเราจะปราบปรามนะครับเราจะร่วมกับเจ้าที่รัฐในการปราบปรามอาหารเสริมที่มีการโฆษณาโอ้อวดนะครับต่อไปนะครับทุกอาทิตย์นะครับทุกอาทิตย์เราจะมีการดำเนินคดีตั้งแต่สามรายสี่รายในแต่ละสัปดาห์นะครับไปที่ทั้งปคบแล้วก็ไปที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เพื่อดำเนินการกวาดล้างนะครับอาหารเสริมที่มีการโฆษณาโอ้อวดเยอะแยะมากมายที่ปรากฏอยู่ในนะครับ Facebook TikTok แล้วก็อยู่ใน Instagram หรืออยู่ในนะครับ YouTube มากมายที่มีการนะครับเอาเปรียบผู้บริโภคแล้วก็ในลักษณะคือการหลอกลวงผู้บริโภคทำให้ผู้บริโภคนะครับซึ่งอยากสวยอยากผอมนะครับตกเป็นเหยื่อแล้วก็ซื้อไปแล้วนะครับนะมูลค่ามันเป็นหลักร้อยนะครับไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะซึ่งทำให้ผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้บริโภคเนี่ยไม่อยากมาแจ้งความเพราะต้องเสียเวลาในการขึ้นโรงขึ้นศาลหรือในการนะครับมาที่โรงพักเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันจะแพงกว่าแต่ชมรมกรรมว่างนะครับว่างที่จะมาเล่นกันกับบริษัทอาหารเสริมพวกนี้เพื่อในการปราบปรามนะ บริษัท